ใครที่ปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกปวดกระเดี่ยวนะคะ ต้องฟังค่ะ เพราะที่ Bim จะพูดในวันนี้นะคะคือ 5 อาการเด่นนะคะ เป็นโรคเก๊าท์แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ใครที่ปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกปวดกระเดี่ยวนะคะ ต้องฟังค่ะ เพราะที่ Bim จะพูดในวันนี้นะคะคือ 5 อาการเด่นนะคะ เป็นโรคเก๊าท์แน่นอนค่ะ มีอาการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อาการแรกเลยนะคะ นั่นก็คืออาการของการปวดนิ้วมือค่ะ นิ้วมือนะคะ ท่านไหนที่ปวดนิ้วมืออยู่นะคะ ต้องสังเกตตัวเองดูแล้วนะคะว่า เอ๊ะ มันใช่อาการโรคเกาต์หรือเปล่านะคะ อาการที่2นะคะ คือการปวดนิ้วเท้าค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ที่ปวดนิ้วเท้าจะปวดที่หัวแม่เท้าก่อนเลยค่ะ มีใครปวดอยู่ไหมคะ ถ้าปวดอยู่นะคะ ต้องรีบสังเกตอาการต่อไปนี้ค่ะ อาการที่3นะคะ นั่นก็คือมีอาการบวมแดงตามข้อต่างๆค่ะ นอกจากเราจะมีข้อมือข้อเท้าแล้วใช่ไหมคะ เรายังมีข้อต่างๆในร่างกายเรา เกิดการบวมแดงขึ้นมาด้วยนะคะ ต้องรีบหาหมอเลยนะคะ ส่วนอาการที่4นะคะ นั่นก็คืออาการปวดเข่าค่ะ เอ๊ะ ทำไมปวดเข่านะ เราไปวิ่งมาหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าข้อเข่าเราเสื่อม เอ๊ะ หรือว่าเราอายุเยอะแล้วหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เป็นอาการบ่งบอกถึงโรคเกาต์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาการปวดต่างๆนั้นนะคะ ตามข้ออย่ามองข้ามเลยค่ะ รวมไปถึงอาการที่5ด้วยนะคะ นั่นก็คือมีกระดูกงอตามข้อต่างๆค่ะ โอ้ แบบนี้นี่คืออยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้ากระดูกงอตามข้อต่างๆนะคะ เพราะว่ามันน่ากลัวมากๆนะคะ อยู่ดีๆกระดูกของเรางอค่ะ เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ 5 อาการเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็น 5 อาการเด่นชัดนะคะสำหรับบ่งบอกนะคะ ว่าคุณจะเป็นโรคเกาต์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้นะคะ ซึ่งการเป็นระยะแรกๆนะคะ ก็จะเป็นๆหายๆนะคะอาจจะปวดบ้างไม่ปวดบ้างนะคะ แต่บางคนนะคะ ก็จะมีอาการเฉียบพลันค่ะ คือปวดแบบรุนแรงเลยนะคะ ส่วนอาการเป็นๆหายๆนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีนะคะ อาการอักเสบเหล่านั้นนะคะ ก็จะรุนแรงขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนกลายเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรังด้วยเช่นกันนะคะและนอกจากที่เราจะเป็นโรคเกาต์แล้วนะคะ ยังอาจส่งผลภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ โรคไตค่ะ นิ่วในทางเดินปัสสาวะ และไตวายค่ะ เห็นไหมคะว่าเราเป็นโรคโรคเดียวนะคะ ก็ส่งผลนะคะทำให้โรคอื่นๆตามมาอีกด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเรามี 5 อาการเด่นๆนี้นะคะ รีบควรพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะได้ทำการรักษาและดูแลอย่างถูกวิธีนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดอาการเรื้อรังค่ะ เพราะถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆ เราจะเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรังใช่ไหมคะ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ การเลือกรับประทานอาหารนะคะ ควรเลือกรับประทานอาหารที่กรดยูริกไม่สูงนะคะ และควรดูแลรักษาการอักเสบภายในร่างกายนะคะ เพื่อที่ลดการอักเสบ ลดการเจ็บปวดในร่างกายนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ใครที่เป็นโรคเกาต์แล้วมีอาการนอกเหนือจากนี้นะคะ มาคอมเมนต์บอก Bim ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้กันว่าเอ๊ะโรคเกาต์นอกเหนือจากอาการแบบนี้แล้วมีอาการอื่นร่วมด้วยไหมนะคะรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ในแต่ละวันเนาะออกกำลังกายนะคะ ตามความเหมาะสมของร่างกายด้วยนะคะ อย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีกว่านั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากให้ Bim ทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้ว Bim จะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่อยากพลาดสาระข้อมูลดีๆแบบนี้ กดถูกใจเพจสมุนไพรเพื่อสุขภาพ และกดติดตาม แต่อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนนะคะ สำหรับ YouTube ของ Bim นะคะ Nattana CHE ค่ะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะ